เมื่อวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่คอเพลงโฟล์คซองวัยเก๋ารุ่นยุค 60 จะได้เต็มอิ่มกับคอนเสิร์ต THE BROTHERS FOUR GREEN FIELD LIVE IN BANGKOK 2022 ปลัดแป๋ง สมใจนึกเองตระกูล จัดงานแฟนมีตติ้งในรูปแบบออนไลน์ พูดคุยกับบ็อบ ฟลิก หนึ่งในสมาชิกวงระดับตำนาน THE BROTHERS FOUR ก่อนที่จะขนเพลงฮิตมาเปิดคอนเสิร์ตในเมืองไทย วันที่ 30 และ 31 กรกฎาคมนี้ โดยมีสินีนาฏเองตระกูล ผุสดีโสรัตน์ ดร.ชัยรัตน์ สุริยะอาภา และแฟนคลับหลากหลายวัย มาร่วมเซฮายศิลปินในดวงใจกันอย่างคึกคัก ณ ร้านเลอแปร์เบเกอรี่สุขุมวิท 11 ด้านบ๊อบฟลิก หนึ่งในศิลปินของวง THE BROTHERS FOUR ได้เปิดเผยว่าขณะนี้สมาชิกทุกคนเตรียมพร้อมกันเต็มที่ เราทุกคนแทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะไปพบกับแฟนคลับทุกคนที่ประเทศไทย และแน่นอนว่าเพลงเพราะๆของพวกเราทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็น Try to Remember Fuck the Magic Dragon และที่ขาดไม่ได้คือสุดยอดเพลงฮิตอย่าง Green Field จะถูกนำมาแสดงในคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างแน่นอน และมั่นใจว่าทุกคนจะมีความสุขไปพร้อมกับเราตลอด 2 ชั่วโมงเต็ม คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ 30 และ 31 กรกฎาคม 2565 ณ S Hall โรงแรม S Park บัตรราคา 1,000 1,500 บาท และ 2,000 บาท สามารถจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
คือจริงๆนะคะคือตู่เนี่ยจัดรายการอยู่ที่รายการ Yesterday Music ที่ 93.5 นี่นะคะ ก็ติดต่อกับท่านสมใจนึกอยู่ แล้วก็คุณฝนก็ถามคนฟังค่ะว่าถ้าจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งในหลังโควิดเนี่ยคนฟังอยากจะฟังใคร ทุกคนก็โหวตให้ The Brothers Four ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห เพลงเขาอยู่นานมากนะคะ ตั้งแต่ต้นยุค 60 จนถึงตอนนี้เนี่ย แล้วก็นอกเหนือจากเพลงที่เขาแต่งเองก็ยังนำเพลงของศิลปินดังๆ ของ The Beatles ของใครต่อใครที่เพราะแล้วก็นำมาเรียบเรียงในสไตล์โฟล์คค่ะ พอเล่นจริงร้องจริงนะคะ มันดนตรีเนี่ยเขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทุกวันนี้นะคะแฟนของ Brother Four นู่นเลยค่ะ ไม่ใช่แค่คนที่เขาเรียกว่าอยู่ในเหตุการณ์จริงนะคะ จะมีคนที่รักเสียงเพลง 20 กว่าวัยรุ่นนักเรียน เด็กๆป.4 ที่ตู่สอนดนตรีอยู่นะคะกำลังหัดเพลง 500 Miles กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเนี่ยคือว่าไม่มีอายุค่ะ พอเพลงดีๆ เพลงที่เป็นจริงเนี่ยเป็นเรื่องจริง เป็นจิตวิญญาณเป็นความรักในเสียงเพลงเนี่ยจะอยู่นาน ทุกคนก็เลยว่าดีใจมากจะได้ฟัง Brother Four ตัวจริง แล้วทั้งคุณบ๊อบแล้วก็สมาชิกเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากเลยไม่เคยถือตัวว่าโอ้เป็นนักร้องใหญ่ ขนาดว่าเล่นให้ประธานาธิบดีอเมริกาตั้ง4สมัยนะคะ มาเมืองไทยเนี่ยจะโอ้แบบเป็นกันเองแบบน่ารักเราเลยประทับใจมากๆพอเข้ามาเราก็อยากจะไปชมอีก แล้วก็อยากจะชวนหลายๆท่านนะคะ ไปให้กำลังใจเขาบินมาจากอเมริกาเราไม่ต้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ต้องซื้อตั๋วแพงๆเลยท่านสมใจนึกก็จัดให้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าหากว่าเพลงของ
ใช่ครับ
The Brother Four จะยังอยู่ในใจของคนฟังแล้วก็ทุกๆคนที่รักเสียงเพลงเนี่ยมันเป็นความสุขอย่างบอกว่าเขาอยากจะมาเมืองไทยจริงๆเลยแล้วก็เขาดีใจมากๆเมื่อกี้สังเกตตาเขานะคะเวลาคุยเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนจะพูดถึง
ครับ
memory ต่างๆที่รู้สึกกับเพลงของ Brother Four อะตาของบ๊อบเนี่ยแบบเป็นประกายเลยอะแบบ มันหลายปีมาแล้วหลายทศวรรษแล้วคนไทยอ่ะแฟนคนไทยไม่ลืมเพลงเขาอะนะคะ
ครับ
มันก็เลยเป็นอะไรที่ประทับใจเขาก็รอจะมาแล้วเขาก็ชอบคนไทยชอบบรรยากาศของเมืองไทยนะคะ
เจอเขาแล้วก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็ผมก็ไม่คาดฝันว่าจะได้มาพบกับเขาตัวจริงนะฮะเพราะว่าผมอยู่ที่อเมริกามาเนี่ยได้แต่ฟังเสียงเพลงเขาแล้วสมัยผมเนี่ยเป็นสมัยที่เขาเนี่ยดังมากนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยดีใจมากที่และขอบคุณคุณตู่ด้วยที่เชิญผมเข้ามานะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยคาดฝันเขาบอกว่าโชคมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นโชคอันหนึ่งที่ผมได้โดยที่ผมไม่รู้ตัวนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับคุณตู่ครับครับ
อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะว่าจะชวนมาดื่มกาแฟที่เลอแปรนะคะแล้วก็ครัวซองที่นี่อร่อยก็ว่าจะ
อร่อยครับ
meeting กันค่ะปรากฏว่าเขาต่อให้แบบซูม มาเป็นเซอร์ไพรส์แฟนคลับก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
ยอดเยี่ยมครับ
10 แล้วก็ 31 กรกฎาคมนะคะรอบ 5 โมงเย็นค่ะที่ S Park S Hall S Park Hotel รังสิตค่ะซื้อบัตรได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้ศิลปินกันค่ะก็ที่ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้นะคะรอบไหนก็ได้ 30 หรือว่า 31 กรกฎาคมนี้ค่ะไปเชียร์ The Brother Four นะคะศิลปินในดวงใจของพวกเรากันค่ะ